สวัสดีค่ะครูพึ่ง Spiritual Happy Coach ค่ะ วันนี้เรามาอ่านเปลี่ยนโลกกันต่อนะคะ กับหนังสือเล่มนี้โค้ชพลังจิต7ดีวิวัฒน์จิตเหนือสำนึกค่ะ ซึ่งเขียนโดยท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขปรมาจารย์จุนจิตหนึ่งเดียวในโลกนะคะ วันนี้เรามาเดินทางกันมาถึงบทที่ 3 กันอยู่ค่ะ คือ Evolution วิวัฒนาการ ซึ่งวันนี้เราจะอ่านกันจากหน้า 117 ไปจนถึง 126 นะคะ ตามกันมาเลยค่ะ การค้นพบความทรงจำเก่าที่ติดค้างอยู่กับอดีต อาจเป็นความฝัน จินตนาการ ความเพ้อเจ้อ หรือนิมิตก็ตามแต่ได้ละลายอัตตาของผมทำให้ความทะนงว่าเป็นคนเก่งหมดสิ้นไป และสลายตัวตนเก่าของผมไปอย่างไม่น่าเชื่อ อดีตชาติเนิ่นนานหลายพันปีผ่านไปแล้ว และวันนี้ผมรู้สึกว่าได้ปลดปล่อยตัวเองแล้ว ผมพบว่าการรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เป็นการมองตัวเราเองในมุมที่งดงาม ทำให้หลุดพ้นไปจากความรู้สึกที่ต่ำต้อย ด้อยค่า ที่สำคัญผมยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตอย่างศิโรราบ ในชาติภพนั้นผมได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่มนุษย์เราต้องการไม่ใช่อยู่ที่ใครยอมรับตัวเรา แต่อยู่ที่เราต้องยอมรับตัวเราเอง แต่ว่านิมิตหรือประสบการณ์ทางจิตที่เกิดขึ้นกับผมทั้งหมด เป็นประสบการณ์ที่อยู่เหนือความคิดและร่างกาย เพราะสัมผัสได้ด้วยดวงวิญญาณเท่านั้น หากเป็นสิ่งพิเศษที่สุดที่ดินแดน阿拉สกาหรือจักรวาลมอบให้กับผม ประสบการณ์ดังกล่าวเปรียบประดุจหลุมดำ อันเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจเข้าและออกจากของชีวิต หลุมดำคือลมหายใจที่สูดเข้าไปช่วงสุดท้ายที่ดวงจิตกำลังจะหลุดออกจากร่าง หลุมดำคือลมหายใจที่กำลังคลายออกแล้วถูกดึงดูดไปสู่ภพชาติต่างๆ ขณะนี้ผมกำลังทบทวนตัวเองเพื่อข้ามพ้นความตายไปสู่ความรู้แจ้งของชีวิต ไปสู่ความเข้าใจของดวงวิญญาณ และเรียนรู้สู่เจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของการเกิดมาในชาติภพนี้ของผม เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผมได้เห็นวิวัฒนาการจากอดีตอันไกลโพ้นหวนคืนสู่ปัจจุบัน ขณะที่ผมนั่งจิบกาแฟเงียบๆ ในฐานะของนักเดินทางบนเรือสำราญคลาวด์ปรินเซสจู่ๆผมกลับทะลุทะลวงผ่านปัจจุบันไปอีกครั้ง แต่คราวนี้ทำให้ผมหลุดพ้นจากความหวาดกลัวในอดีตได้ หลุดพ้นจากความเห็นแก่ตัว หลุดพ้นจากความคับแคบทางจิตใจ แล้วเรียนรู้ที่จะยอมรับความโหดร้ายที่เกิดขึ้นและโทษทัณฑ์ที่เคยได้รับการหลอกหลอนจากจิตภายในของตนเอง จากการยอมรับนั้นทำให้ผมได้รับการเยียวยาจากหัวใจจากดวงวิญญาณ ทำให้พลังแห่งชีวิตของผมถูกจุดขึ้นอีกครั้งหนึ่งจนลุกโชติช่วง ทำให้ความซึมเศร้าหรือความเศร้าโศกที่ติดค้างอยู่ในใจของผมสลายไปต่อหน้าต่อตา ผมเห็นชีวิตทั้งหมดตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ดังที่ผมได้เล่าไว้ตั้งแต่เบื้องต้นแล้ว เป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับผม นั่นคือการได้โค้ชตัวเอง ผมมักพูดเสมอว่าครูที่แท้จริงสำหรับผมคือการเป็นครูและนักเรียนในคนเดียวกัน และผมยังต้องเรียนรู้จากตัวผมเอง เรียนรู้ชีวิตจากสติสัมปชัญญะจากความเข้าใจการฝึกฝนตัวเองในรูปแบบต่างๆอย่างสม่ำเสมอ วิวัฒนาการเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชีวิต ถ้าคุณไม่ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่เปิดใจที่จะเข้าใจตัวตนของคุณเองอย่างแท้จริง คุณจะไม่สามารถวิวัฒนาการต่อไปได้อย่างแน่นอน คำว่าวิวัฒนาการไม่ได้หมายความเพียงแค่ชีวิตดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเราอยู่เหนือคนอื่น วิวัฒนาการในความหมายของผมคือ การที่จิตวิญญาณได้รับการยกระดับหรือเข้าใจความจริงมากขึ้น ฉะนั้นการที่ผมได้มาเป็นครูและเป็นนักเรียนในคราวเดียวกัน ทั้งเป็นนักเรียนที่เรียนรู้สิ่งมีชีวิตสอนให้กับผม ทั้งเป็นครูคือสอนตนเอง เพื่อให้เข้าใจชีวิตของตนเอง ทำให้ผมได้เห็นจิตสำนึกที่สูงส่งและยิ่งใหญ่ ซึ่งเกิดจากการได้อยู่กับตนเองตามลำพังด้วยเงื่อนไขของการทำสมาธิ ผมใช้เวลาว่างเข้าไปนั่งสมาธิในห้องสมุดบนเรือสำราญคราวน์ปรินเซสที่บรรทุกผู้คนกว่า 4,000 คนในการเดินทางครั้งนั้น แต่กลับมีผมคนเดียวที่สันโดษอยู่ในห้องสมุด เพราะคนส่วนใหญ่มักเพลิดเพลินอยู่กับการดื่มกินและเสียงดนตรี ผมมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้กับตำรับตำราภาษาอังกฤษมากมาย เพลิดเพลินกับการดูภาพในหนังสือ ทำสมาธิคนเดียวบริเวณหัวเรือหรือท้ายเรือที่ไม่มีใครมารบกวนได้ ในไม่ช้าผมได้พบความเงียบสงบแบบฉับพลัน ความรู้สึกที่เข้าสู่จิตสำนึกที่เหนือกว่าได้ ผมสามารถทิ้งความคิดด้านลบ ความรู้สึกดิ้นรนและสลายความอยากออกไป ความสงบสุขของจิตเกิดขึ้นภายในอย่างทันทีทันใด ณ ช่วงเวลาสำคัญนี้เอง ที่ทำให้ผมสามารถย้อนเวลาเข้าถึงสภาวะความดิ่งลึกของจิตวิญญาณได้อย่างไม่ยากเย็น ท่ามกลางความวุ่นวายสับสนของผู้คนหลายพันคนบนเรือ แต่ผมกลับอยู่กับความเงียบสงบของตนเองได้อย่างลึกซึ้ง ราวไม่มีใครอยู่รอบตัวผมเลย และการที่ผมอยู่กับตัวเอง เสมือนหนึ่งผมหลุดไปจากลำเรือ ลอยอยู่เหนือมหาสมุทรของท้องทะเลกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต สมาธิทำให้การพูดพร่ำกับตัวเองลดลง สมาธิทำให้ผมเข้าถึงความสงบและมีสติด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อม ผลลัพธ์ของความเงียบทำให้ผมสามารถเข้าถึงการตระหนักรู้สิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย เป็นการบรรลุถึงการวางเฉยในระดับที่สูงขึ้น และในที่สุดทำให้ผมตระหนักรู้ถึงจิตสำนึกอันล้ำลึกของดวงวิญญาณได้พอๆกับการที่ไปนั่งสมาธิในถ้ำที่ภูเขาหิมาลัย ตระหนักรู้ได้เช่นเดียวกับการมีประสบการณ์ล้ำลึกในมหาพีระมิดที่อียิปต์ตระหนักรู้เหมือนเมื่อครั้งไปทำสมาธิที่สโตนเฮนจ์ประเทศอังกฤษ ด้วยการเพ่งพินิจเชื่อมมโนทัศน์ดวงวิญญาณของผมไปไกลแสนไกลทำให้ผมนึกถึงผู้มีอำนาจการพยากรณ์อย่างนอสตราดามุสที่เพ่งกระแสจิตในชามโลหะที่มีน้ำบรรจุอยู่เต็มเพื่อมองหาบางสิ่งบางอย่างที่ลื่นไหลมาสู่นิมิตแห่งความรับรู้ภายในจิตวิญญาณของเขา ผมไม่ได้ทำแบบเดียวกับนอสตราดามุส ผมเพียงใช้ความสงบของจิตวิญญาณตัวเองเพ่งพินิจไปถึงความตระหนักรู้อันแท้จริงของจิตและความเป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนที่แท้จริง และผมได้ลิ้มรสความสงบสุขอย่างไม่เคยมีมาก่อน ดวงดาวที่ระยิบระยับเต็มท้องฟ้ายามค่ำคืนกลางมหาสมุทรงดงามยิ่งนัก เป็นดวงดาวที่ไกลแสนไกล ฟ้ากระจ่างใส แทบจะมองเห็นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่อยู่ขอบฟ้าไกลโพ้น ลมพัดแรงปะทะผิวกายของผม ผมสูดลมหายใจลึก รับรู้ความสั่นสะเทือนที่แทรกลึกสู่ดวงวิญญาณของผม การได้สัมผัสความเงียบสงบท่ามกลางมหาสมุทรในแต่ละค่ำคืน เตือนให้จดจำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมกำลังประสบอยู่ได้อย่างชัดเจน ถึงเวลาแล้วที่วิญญาณของเธอจะเป็นอิสระและล่องลอยไปกับสายลม นักบวชหนุ่มแห่งนครอียิปต์โบราณปรากฏขึ้นอีกแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เธอจะได้ฝึกฝนตนเองเพื่อการเรียนรู้ชีวิตที่แท้จริง จิตวิญญาณของเธอสามารถลอยแรมผ่านขอบฟ้าไปได้ จิตวิญญาณของเธอสามารถฝึกฝนและค้นพบการดำรงอยู่ที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อเห็นผมตั้งใจฟัง นักบวชหนุ่มได้กล่าวต่อไปว่า เธอสามารถเข้าใจความรู้แท้ที่ทวีความล้ำลึกขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งนั้นจะขจัดความคับข้องใจของเธอให้สลายไปท่ามกลางสายลมและท้องฟ้า เธอสามารถเพ่งพินิจและเชื่อมโลกภายในกับโลก ภายนอกได้อย่างไม่ยากเย็น เธอสามารถปลดโซ่ตรวนที่พันธนาการอยู่กับร่างกายและอารมณ์ความคิดของเธอ เมื่อเธอเชื่อมโยงกับสมาธิของการฝึกฝนที่ยาวนาน เธอจะเป็นผู้มีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณได้อย่างแท้จริง ขอให้รู้เถิดว่าเธอได้ก้าวมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว แววประโยคสุดท้ายกับภาพของชายนักบวชที่จางไปกับความมืด นี่คือความลับที่ผมได้รับการถ่ายทอดจากจักรวาล ผมไม่ได้ถูกกักขังไว้ด้วยสถานที่หรือการเวลา ผมสามารถเดินทางไปสู่อดีตและอนาคต ผมสามารถไปยังดินแดนที่รู้จักและไม่รู้จัก ผมสามารถไปยังดินแดนที่เล็กเท่ากับหัวใจของมนุษย์ ผมสามารถไปยังดินแดนที่ใหญ่เท่ากับจักรวาล ผมสามารถไปยังดินแดนซึ่งเป็นภูเขาสูงเสียดฟ้า และภูเขาน้ำแข็ง ผมสามารถไปในดินแดนที่เป็นถ้ำและหุบเหว ผมสามารถไปในดินแดนที่เหล่าดวงวิญญาณและมหาโยคีผู้สันติสุขดำรงอยู่ในสนามพลังของจักรวาล ผมสามารถไปในดินแดน ซึ่งทวยเทพและจิตจักรวาลทั้งหลายฝึกฝนและดำรงอยู่ในระดับของสนามพลังคลื่นแม่เหล็ก แห่งจิตสำนึกสูงส่ง เมื่อทำสมาธิดิ่งลงไปเรื่อยๆ ผมสามารถโค้ชตัวเองเพื่อให้ผมเข้าใจพฤติกรรมตัวเองอย่างลึกซึ้ง ทำให้ผมได้หลุดพ้นจากความขัดแย้งในใจที่เคยมีอยู่ ทำให้หัวใจของผมได้รับการเยียวยา ความกดดันที่ผมเคยมีอยู่ในชีวิตสลายหายไป แต่ละวันจิตวิญญาณของผมกำลังล่องลอยออกจากความคิดด้านลบไปสู่ท้องทะเลและท้องฟ้าอันไร้ขอบเขต เวลาแห่งการทำสมาธิเป็นช่วงที่ผมได้ค้นพบความเปรมปรี สันติสุข เสรีภาพ และความสงบสุขอย่างสูงสุดในหัวใจ นี่คือประสบการณ์การฝึกฝนตนเองของผมในเวลากว่า1เดือน ณ ดินแดน阿拉สกา สหรัฐอเมริกา และแคนาดาในปีคศ 2015 ว้าว วันนี้ Kru Phueng อ่านจบบทที่ 3 เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังติดตามคุณยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณตัวเองที่ยังคงยืนหยัดอ่านหนังสือ ขอบคุณท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขที่อนุญาตให้อ่านหนังสือเพื่อแบ่งปันผู้คน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ สวัสดีค่ะ